เอาจริงทุกคนถ้ากินหมดนี่คิดว่านี่ต้องไปหาหมอแล้วป้าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่จี้พาทุกคนมาที่ร้าน
ปะ
makacafe ซอยพหลโยธิน ห้าสิบห้าร้านขนมนะคะที่อยู่ในซอยวัดพระศรีนะคะ
เป็น
เข้ามาเกือบสุดซอยเลยจ้ะบรรยากาศร้านเนี่ยสบายแล้วก็ตกแต่งสไตล์มินิมอลไม่รอช้ารีบหยิบโทรศัพท์มาสแกนดูเมนูเลยจ้าจะบอกว่าเมนูที่นี่มีให้เลือกเยอะมากอย่างเมนูแรกวันนี้ที่พี่จี้สั่งมานะคะ
ไม่
จะเป็นเมนูเครปเย็นนูเทลล่าโคตรฝอยทองเมนูนี้จะบอกว่าราคาแค่
ซึ่ง
เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแล้วเสิร์ฟมาคู่กับไอติมแบบนี้เลยดีคือตอนกินรวมกันไม่ว่าจะเป็นฝอยทองวิปครีมไอติมนะ
เอาดิ
จะบอกว่าลงตัวมาก
เมนู
ถัดมานะคะจะเป็นตัว choco banana on top ด้วยวิปครีมแล้วก็กล้วยหอมบอกเลยว่าเมนูนี้เลิศเกินคุณนะส่วนเมนูเค้กนะคะก็จะเป็นตัวทีรามิสุมีให้เลือกหลายหน้าเลยค่ะ
ส่วน
ไม่ว่าจะเป็นตัวทีรามิสุ original dark choc หรือว่ามัทฉะนะคะ อย่างตัวนี้จะเป็นตัวมัทฉะนะ ตกแต่งด้วยน้องแพนด้าน่ารักน่ากินมาก และที่ร้านนะคะยังมีเมนูขายดีอย่างตัวทาร์ตไข่ด้วยนะคะ
และ
มีทั้งตัวทาร์ตไข่ original นะคะช็อกโกแลตแล้วก็ตัวมัทฉะด้วย ตัวนี้ทางร้านนะคะ อบสดๆทุกวันเลยค่ะทุกคน คิดดูนะทุกคนขนาดร้านนี้ช็อกโกแลตดูไบที่เป็นไส้คูนาฟ่ายังมีขายเลยอะบอกได้คำเดียวเลยว่าใครที่อยู่ด้านบางเขนแล้วรักของหวานนะ อย่าลืมไปลองที่ร้าน makacafe กันนะคะทุกคนไปตามกันจ้า